สปอยด่วนมังงะวันพีช1148 สกอปเปอร์กาบันโชว์โหดสับแขนภาคีอัศวินเทพขาดลงแต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยมันไม่สามารถฟื้นฟูได้ถึงแม้จะเป็นอมตะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ 1148 นะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็รอแหละว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าจากจบตอนที่แล้วมันโคตรเดือดเลยนะกาบันกับโรบินนั้นจะต่อสู้โอเคถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่าว่าในตอนนี้จะคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยสำหรับเรื่องราวของปกตอนมังงะวันพีช1148 ยังอยู่ในเรื่องราวนะครับของยามาโตะเหมือนเดิมโดยในตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าทั้งเพจวันแล้วก็อุนติจังนั้นน่ะก็พยายามติดตามเธออย่างลับๆนะครับคือก่อนหน้านี้ใครจำกันได้อุนตินั้นเนี่ยก็คือถวายตัวและจะรับใช้ในตัวของยามาโตะในตอนนี้นะครับอุนติก็เลยติดตามยามาโตะนะครับแอบตามไปและในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับยามาโตะนั้นก็ได้ไปพบนะครับกับคาวามัตสึและเหตุการณ์ของมังงะวันพีช1148 เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วหลังจากที่กุนโกะนั้นได้จับเด็กๆไปและได้บังคับนะครับเด็กคนนึงเนี่ยที่ชื่อว่าโรเนียนะครับเป็นเด็กผู้หญิงนะครับโดยเจ้าหนูโรเนียนั้นก็ถูกกุนโกะเนี่ยก็คือบีบบังคับนะครับแล้วก็ขู่ด้วยนะ feel แบบว่านะครับถ้าเนี่ยพวกคนยักษ์นั้นไม่เชื่อฟังอัศวินเทพจะทำการสังหารนะครับเจ้าหนูโรเนียในทันทีนะครับเพราะว่าไม่ฟังนะครับคำขู่ของพวกอัศวินเทพที่กำลังขู่ในปัจจุบันนี้ก็เรียกได้ว่าอย่าไปคาดหวังเยอะนะพวกภาคีอัศวินเทพพวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยสุดท้ายนะครับก็เลวยันเงาทุกตัวและในตอนนี้เราจะได้เห็นนะครับการต่อสู้ของนิโคโรบินลูกเรือกลุ่มหมวกฟางปะทะกับซอมเมอร์นะครับโดยโรบินปรากฏตัวพร้อมกับใช้พลังของเธอนะครับทำให้ซอมเมอร์นั้นเนี่ยต้องล่าถอยลงไปนะครับด้วยความสามารถของเธอและเธอนั้นนะครับก็ใช้แขนของตนเองเนี่ยออกมานะครับเพื่อทำการโยนซอมเมอร์ออกไปนะครับแต่เจ้าซอมเมอร์นั้นมันก็เหมือนขี้ดื้อน้ำนะครับสลัดเท่าไหร่กดเท่าไหร่ก็ไม่ไปพี่แกนั้นพยายามที่จะกลับมาเพื่อสังหารโรบินด้วยหนามของเขานะครับแต่ปรากฏว่าเนี่ยนิโคโรบินที่ซอมเมอร์สู้อยู่นั้นดันกลายเป็นร่างโคลนนะครับที่โรบินนั้นได้สร้างขึ้นมาเพื่อทำการหลอกนะครับเจ้าซอมเมอร์ซึ่งปรากฏว่าจริงๆแล้วนะครับโรบินร่างจริงในตอนนี้เนี่ยได้ไปช่วยเหลือนะครับคนอื่นที่โดนจับไว้หมดแล้วนะครับก็คือเป็นการหลอกนั่นแหละและหลังจากนั้นเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ปู่ยาวนะครับได้สั่งให้แองเจนั้นทำการเผาโรงเรียนทิ้งนะครับเพื่อให้ภาคีอัศวินเทพนั้นเนี่ยไว้ชีวิตเด็กๆและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่เจ้าซอมเมอร์นะครับที่กลับไปหาโรบินตัวจริงและจับโรบินตัวจริงเอาไว้ได้และขณะเดียวกันนั่นเองก็กำลังจะโจมตีเพื่อสังหารนิโคโรบินแต่ทันใดนั้นเองนะครับพระเอกขี่ม้าขาวมาแล้วเพราะว่าสกอปเปอร์กาบันนั้นอดีตลูกเรือนะครับราชาโจรสลัดมือซ้ายราชาโจรสลัดเนี่ยก็คือปรากฏตัวขึ้นโดยกาบันนั้นโชว์โหดนะครับทำการฟันแขนเจ้าซอมเมอร์ขาดไปเลยทำให้ซอมเมอร์นั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับแต่ปรากฏว่าไอสิ่งที่ทึ่งมากกว่าไอซอมเมอร์ตัวนี้เนี่ยมันดันฟื้นฟูร่างกายตัวเองไม่ได้จากการโจมตีของกาบันนะครับหรือว่ากาบันนั้นจะมีเคล็ดบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าทำให้ไอพวกภาคีอัศวินเทพนั้นไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายตนเองได้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งความสนุกความมันเลยที่เรานั้นอาจจะได้รู้นะครับความลับความเป็นอมตะของพวกภาคีอัศวินเทพที่วิถีทางและการจะจัดการเจ้าพวกนี้จะทำยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีช 1148 และแน่นอนนะครับว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคิดว่าตอนนี้เป็นยังไงสนุกคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่านะครับและเหมือนเดิมเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเรานะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีใครคอมเมนต์มีใครพูดคุยอะไรกันบ้างเดี๋ยว random มาพูดคุยกันได้เลยเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณมิรินกลุ่มระดับจักรพรรดินะควร buff ลูกเรือได้แล้วตอนนี้บางคนควรมีฮาคิด้วยซ้ำอันนี้ก็แอบเห็นด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ควรจะมีฮาคินะสำหรับบางคนแต่ถ้ามองอีกมุมนึงมันก็อาจจะเป็นเสน่ห์ก็ได้ที่อาจารย์โอดานั้นพยายามใส่มาแล้วว่าไม่จำเป็นต้องมีฮาคิก็ได้มีพลังผลปีศาจหรือว่าอาจจะมีแบบว่าความสามารถบางสิ่งบางอย่างก็สามารถทดแทนฮาคิได้นะครับเอาจริงๆแล้วกลุ่มหมวกฟางมันเน้นแนวแฟนตาซีจ๋าๆมากกว่าแล้วเนาะก็จริงๆถามว่าแปลกไหมสำหรับผมไม่แปลกแต่มันก็ควรจะมีนะครับในบางคนก็ต้องรอดูว่าในอนาคตนั้นจะมีการเพิ่มเติมหรือเปล่าสำหรับบุคคลที่มีฮาคินะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไปต่อที่ความเห็นออกไปของคุณหิวชิไม่รู้อ่านถูกป่ะนะอาจารย์ก็แกงกลุ่มหมวกฟางเกินหมายถึงถูกจับใช่ไหมผมว่าแอบแกงนะจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะสู้ได้นิดนึงแล้วค่อยๆโดนจับก็ได้นะครับแต่ก็เข้าใจได้ว่านั่นคือภาคีอัศวินเทพนะครับอย่างน้อยๆมันเก่งมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วด้วยจังหวะต่างๆนะครับคืออาจารย์โอดาก็คงอยากจะเสือเห็นแล้วว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยมันก็จะมีคนที่มันเก่งแบบเก่งจริงๆเลยซึ่งก็จะเป็นขวากหนามที่สำคัญที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะได้เจอในอนาคตแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นออกไปนะครับของคุณทันเทพทาปันเอาน้ำทะเลไปฉีดน้ำลุมฉีดภาคีสวินเทพแค่นี้พลังที่ยืมท่านอิมมาก็ออกหมดตัวแล้วผมต้องอธิบายก่อนว่าหลายคนเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเฮ้ยคนที่มีความสามารถพลังผลปีศาจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถูกน้ำฟีแบบว่าถูกน้ำฉีดถูกน้ำพรมเนี่ยโอ้ยพลังก็จะหมดมันไม่ขนาดนั้นนะครับอันนั้นเนี่ยมันก็คือแบบอาจจะดูแบบเวอร์ไปนะครับจริงๆเนี่ยมันต้องอยู่ในระดับนะครับที่คือท่วมตัวหรืออาบน้ำแช่ตัวนะครับแต่ได้ฉีดเนี่ยมันไม่ใช่น้ำมนต์แบบว่าอุ๊ยโดนน้ำมนต์แล้วนะครับพลังจะหมดมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับจึงทำให้เอาไปฉีดนะครับต่อให้แบบโอ้โหเรียกได้ว่าไอ้ปืนท่อแป๊บ PVC เนี่ยไปฉีดเลยนะครับมันก็ไม่สามารถทำให้เจ้าพวกนี้นั้นหมดพลังได้ถึงแม้จะเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณไพเจตทำไมภาคีแก่ขึ้นแต่ห้าผู้เฒ่าถึงไม่แก่ลงเลยมีอายุเป็นหลักร้อยปีอันนี้ก็คงแบบอภิสิทธิ์ละกันของห้าผู้เฒ่านะครับอาจจะได้พลังบางสิ่งบางอย่างนะครับที่อิมนั้นมอบให้มากกว่าเลยทำให้ไม่แก่นะครับภาคีสวินเทพนั้นก็ยังแก่ไปตามปกติก็จริงๆเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีการเปิดเผยแน่นอนว่าพลังนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและทำไมถึงเลือกแค่ห้าผู้เฒ่าเท่านั้นที่มีอายุที่มันยืนนานได้นะครับก็คือไม่แก่ขึ้นไปเลยแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นออกไปกองกำลังกลุ่มหมวกฟางมีกี่กองกำลังแล้วผมจำไม่ได้แล้วปัจจุบันนี้เอาเป็นกองเรือนะครับเขาไม่เรียกว่ากองกำลังนะจะมีทั้งหมดนะครับ7กองเรือด้วยกันนะครับกองเรือแรกนะครับกลุ่มโจรสลัด Beautiful หรือกลุ่มโจรสลัดชั้นสวยกลุ่มที่2นะครับก็คือบาโทคลับนะครับกลุ่มที่3ฮับโปนาวีแล้วก็กลุ่มที่4พันธมิตรนักสู้กลุ่มที่5นะครับของเผ่าทอนทัตตานะครับกลุ่มที่6นะครับก็คือของพวกคัตรูดินนี่แหละแล้วก็กลุ่มที่7นะครับกองเรือยอนตามาเรียแล้วก็ไปต่อที่เรื่องนี้ต่อไปนะครับของคุณรีซาคิดตั้งแต่คาตาคุริแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าแม่งสู้สุดชีวิตของจริงก็คือลูฟี่ใช่ไหม ก็จริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเจอคนเก่งเนี่ยเอาก็ว่าน่ากลัวแล้วแต่เจอคนที่แม่งสู้สุดชีวิตเนี่ยน่ากลัวมากกว่านะครับก็คือสู้ไม่ปล่อยเลยเราเห็นหลายครั้งแล้วว่าลูฟี่เกือบจะแพ้แต่เพราะความแบบสู้สุดชีวิตของลูฟี่ทำให้เป็นฝ่ายที่ชนะนะครับนี่แหละเป็นข้อดีแล้วกันนะครับของลูฟี่หมวกฟางแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณนัชชาวันพีชเกาะสุดท้ายก็คือหมู่บ้านที่ลูฟี่เกิดนั่นแหละ ถามว่าเป็นไปได้ไหมโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าการเดินเรือนั้นน่ะมันต้องเดินต่อไปข้างหน้านะครับจนถึงลับเทลสุดท้ายมันไม่มีทางวนมาอีสต์บลูได้นอกเสียแต่ว่าเดี๋ยวมีการระเบิดคงระเบิดเขาและโอกาสมันน้อยนะครับโอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเชื่อว่าคนก็ต้องรู้นะครับว่าเกาะสุดท้ายนั้นก็คือหมู่บ้านลูฟี่ปัจจุบันนี้เกาะสุดท้ายนั้นก็คือเกาะลับเทลนั่นเองแล้วก็ไปต่อที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับของคุณงานมงคลลูฟี่เท่ากับควบ2ตำแหน่ง1 5จักรพรรดิ2จอยบอยก็ใช่นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับจะเป็นราชาโจรสลัดพอเป็นราชาโจรสลัดปั๊บเนี่ยก็คงจะไม่มีใครเรียกว่าจักรพรรดิลูฟี่ก็คงเรียกว่าราชาโจรสลัดลูฟี่แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ 1148 นะครับคุ้มค่าเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ